คันนี้นี่ใส่ผานใหม่ครับ ผานศูนย์เลยนะ ไม่เบิกศูนย์ ดีนะครับ ทนดี ใบละ 1,750 นะครับ ผานศูนย์ตราช้าง โอ้ไถดีมากเลยครับ เนี่ยสองคันนี้ออกมาพร้อมกันนะครับ เสร็จงวดพร้อมกันเลย ผาตัวเดียวกันครับ ผารุ่นนี้ มันจะมีแต่รุ่นนี้แหละครับ รุ่นแรกนะ จะถอดออกใบออกเหมือนกันครับ ใบหนึ่งให้มันเหลือ5นะครับ รถมันจะได้เบา ตัวยกมันก็ทำเหมือนกันครับ ถ้ามองเพลินๆนี่ มองไม่ออกนะครับ คันนี้ยังไม่เปลี่ยนใบครับ เพราะไม่ได้รับจ้างนะครับไถของตัวเองนะเจ้านี้ แต่คันนี้พอรับจ้างบ้างครับ แต่ไม่เยอะครับ แต่เขาลึกมากครับ ดู เลยครึ่งใบไปอีกครับ คันนี้นี่เคยอันนี้นะครับ เคยล้มมานะครับทำเครื่องใหม่นะ ไม่ใช่เจ้าของทำล้มครับ คนอื่นครับ ดันดินนะครับ ไม่รู้นะ ทำรถเอียงนี่ล้มเลยครับ ล้มแล้วไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ ดับไม่ทันครับ เครื่องน็อกเลย ทำหมด 70,000 นะครับ สงสารเจ้าของรถเลยนะครับ แต่เจอช่างดีครับ นี่ทำเครื่องมาแล้วก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เครื่องนี่ถือว่าโอเคครับ ดูอะ ไถดีครับ ชอบผารุ่นนี้ครับ ไถสวนนี่ เข้านี่พาสาม น้องๆ1,300เลยครับ โอ้ เขาลึกสุดจัด อย่างคันนี้นี่จะหมดแล้วครับ ยางหน้านะ โอ้ สุดจัด ขนาดข้างหน้าไม่ค่อย โอ้ ไม่ได้ยกข้างหน้านะครับ สุดจัด นี่ดูรอยไถครับ ตรงนี้ 8 ไร่ครับ ไถได้ไปแล้วประมาณ 3 ไร่นะ แป๊บเดียวครับ ถ้าไถสองคันนี่ 2 ชั่วโมงน่าจะเสร็จแล้ว ไม่ถึงแล้วครับ สุดจัดฟาดบึ้มครับ ดูครับ รอบน่าจะ 2,000 นะครับ เร็วขนาดนี้ หรือ 2,000 นิดๆ ครับ ดูไปนะ โอ้โห แรงจัด ใส่แบบมิดๆ ผ่านเลยนะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะครับ